วัดพระธรรมกายดีซีและวัดภาวนาปาล์มบีชประเทศสหรัฐอเมริกาเป็นเจ้าภาพในพิธีสวดพระอภิธรรมถวายแด่พระพุทธวรยานอดีตเจ้าอาวาสวัดเบญจมาบพิตรดุสิตวนารามพุทธศาสนิกชนในจังหวัดนครราชสีมาและจังหวัดใกล้เคียงจำนวนมากเข้าร่วมพิธีตักบาตรพระ หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยห้าสิบเจ็ด รูปเพื่อส่งกำลังใจช่วยเหลือพุทธบุตร สามร้อยยี่สิบสาม วัด สี่ จังหวัดภาคใต้กรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรมเปิดศูนย์จริยศึกษาในงานสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาเนื่องในวันมาฆบูชาประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ ท้องสนามหลวง ความเคลื่อนไหวของศูนย์สาขาต่างประเทศ วัดพระธรรมกายนิวเจอร์ซีย์ประเทศสหรัฐอเมริกาจัดพิธีถวายโคมมาฆประทีปด้านกลุ่มกัลยาณมิตรเมืองโคฟแลนด์ประเทศเยอรมนีจัดปฏิบัติธรรมซึ่งครั้งนี้ได้จัดต่อเนื่องเป็นครั้งที่ หกสิบสอง ปีที่ เจ็ด ติดตามได้ในข่าว DMC News สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการ DMC News นะคะ วันนี้วันจันทร์ที่ สิบ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พบกับคุณพัชราสวัสดิเวทินและดิฉันกนิกาอยู่ศรีค่ะ
และขอต้อนรับคุณผู้ฟังนะคะที่รับฟัง DMC News ทางสถานีวิทยุ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสองจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ และ เอ เอ็ม หนึ่งห้าสองหนึ่ง กิโลเฮิรตซ์ด้วยค่ะ
ค่ะ มาติดตามข่าวแรกกันเลยนะคะ วัดพระธรรมกายดีซีและวัดภาวนาปาล์มบีช ประเทศสหรัฐอเมริกา เป็นเจ้าภาพในพิธีสวดพระอภิธรรม ถวายแด่พระพุทธวรยาน อดีตเจ้าอาวาสวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามค่ะ เมื่อวันที่ แปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาวัดพระธรรมกายดีซีและวัดภาวนาปาล์มบีช ประเทศสหรัฐอเมริกา ได้เป็นเจ้าภาพสวดพระอภิธรรม ถวายแด่พระพุทธวรยาน ทองสุวรรณสาโร ปริญญาธรรมหกประโยค นักธรรมเอก พุทธศาสตร์ดุษฎีบัณฑิต อดีตเจ้าอาวาสวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม โดยมีพระธรณีจารุวังโส วัดพระธรรมกาย เป็นประธานในพิธีสวดพระอภิธรรม บำเพ็ญกุศลถวายแด่พระพุทธวรยานในครั้งนี้ในการนี้ได้อาราธนาพระพิธีธรรมจากวัดสุทัศน์เทพวรารามจำนวนสี่รูป มาสวดพระอภิธรรมเจ็ดตำนานจำนวนสี่รอบ เมื่อพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมเสร็จแล้ว พระธรณีจารุวังโส พระอันนบเปมสีโล พระวิทูลอุชุจาโร และพระมนชัยอภิชาโน วัดพระธรรมกายดีซี และวัดภาวนาปาล์มบีช ประเทศสหรัฐอเมริกา ได้ถวายจตุปัจจัยไทยธรรม พร้อมทั้งได้ร่วมถวายผ้าบางสุกุล แก่พระพิธีธรรมเป็นอันเสร็จพิธีค่ะ ขอกราบน้อมบูชาธรรมแด่พระพุทธวรยาน โดยวัดพระธรรมกาย มูลนิธิธรรมกาย และสัทธิวิหาริกธรรมทายาททั่วโลกค่ะ
เราไปติดตามกันที่ข่าวต่อไปกันเลยค่ะ กรมการศาสนาได้จัดกิจกรรมสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาเนื่องในวันมาฆบูชาภายใต้ชื่อเพ็ญเดือนสามวันแห่งความรักที่บริสุทธิ์ สิบสี่ กุมภาพันธ์ ละชั่วทำดีทำใจให้บริสุทธิ์ค่ะ นายกฤษณพงศ์สิริอธิบดีกรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรมเปิดเผยว่ากรมการศาสนาจัดงานสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาเนื่องในเทศกาลมาฆบูชาประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ร่วมกับวัดทั่วประเทศ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงการต่างประเทศ องค์กรขนส่งมวลชนกรุงเทพมหานคร และองค์กรเครือข่ายพระพุทธศาสนาภายใต้ชื่อมาฆบูชาเพ็ญเดือนสามวันแห่งความรักที่บริสุทธิ์ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ละชั่วทำดีทำใจให้บริสุทธิ์ ระหว่างวันที่ สิบถึงสิบสี่ กุมภาพันธ์นี้ สำหรับการจัดงานในปีนี้จัดทั้งส่วนกลางและภูมิภาค ซึ่งส่วนกลางจัดณมณฑลพิธีท้องสนามหลวง โดยกิจกรรมประกอบด้วย การอัญเชิญพระแก้วมรกตจำลองมาประดิษฐานอย่างมณฑปที่มณฑลพิธีท้องสนามหลวง เพื่อให้ประชาชนได้เวียนเทียน และสักการะบูชา จัดเต็นท์จริยศึกษาให้เด็กและเยาวชนได้ร่วมกิจกรรม อาทิ การสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัยทำนองสรพัญญะ ตอบปัญหาธรรมะ บรรยายธรรม กิจกรรมปฏิบัติธรรมได้แก่ ทำบุญตักบาตร ฟังพระธรรมเทศนา นิทรรศการวันมาฆบูชา กิจกรรมไหว้พระเก้าวัดสำคัญ ส่วนภูมิภาคสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดได้ร่วมกับจังหวัดต่างๆ จัดกิจกรรมเช่นเดียวกันนอกจากนี้ยังประสานกับกระทรวงการต่างประเทศขอความร่วมมือสถานกงสุลต่างประเทศ ประจำประเทศไทยทุกแห่ง เผยแพร่ข้อมูลการจัดกิจกรรมนี้ด้วย และปีนี้ถือเป็นปีพิเศษที่วันมาฆบูชาตรงกับวันแห่งความรัก สิบสี่ กุมภาพันธ์ จึงมีแนวคิดในการส่งเสริมให้ประชาชน โดยเฉพาะเด็กรุ่นใหม่หันหน้าเข้าวัดทำบุญ แต่งกายด้วยชุดขาว ปฏิบัติธรรมถวายเป็นพุทธบูชา นำหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้ามาใช้ในการดำเนินชีวิต
ค่ะและเนื่องในวันที่ สิบถึงสิบสี่ กุมภาพันธ์นี้นะคะ ทางมณฑลพิธีท้องสนามหลวงได้จัดกิจกรรมสัปดาห์พระพุทธศาสนาเนื่องในวันมาฆบูชาประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ ซึ่งก็วันนี้เป็นวันแรกด้วยนะคะ มีพุทธศาสนิกชนให้ความสนใจเป็นจำนวนมาก สำหรับจุดเด่นในงานนี้ก็คือมีพิธีเปิดศูนย์จริยศึกษาของกรมการศาสนาด้วย บรรยากาศจะเป็นอย่างไรนั้นนะคะ ติดตามได้จากคุณคณิษฐาพงเพชรค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่าน สัปดาห์นี้นะคะถือเป็นอีกหนึ่งสัปดาห์สำคัญทางพระพุทธศาสนา และมีความสำคัญกับชาวพุทธทั่วโลกนั่นคือวันมาฆบูชาค่ะ ซึ่งในปีนี้นะคะตรงกับวันศุกร์ที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ ในการนี้กรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรม ได้กำหนดจัดงานสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาเนื่องในเทศกาลมาฆบูชา ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ขึ้น และได้ทำพิธีเปิดศูนย์จริยศึกษา ณ มณฑลพิธีท้องสนามหลวงกรุงเทพมหานครค่ะ โดยทางกรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรม ร่วมกับศูนย์ศึกษาพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์วัดอนงคาราม และองค์กรเครือข่ายพระพุทธศาสนา ได้จัดพิธีเปิดศูนย์จริยศึกษา งานสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนา เนื่องในเทศกาลมาฆบูชา ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เมื่อช่วงเช้าของวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ณ เต็นท์ศูนย์จริยศึกษามณฑลพิธีท้องสนามหลวงกรุงเทพมหานคร โดยได้รับความเมตตาจากพระพรหมวชิรญาณกรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าอาวาสวัดยานาวาเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ นายกฤษยพงศ์สิริ อธิบดีกรมการศาสนาเป็นประธานฝ่ายฆราวาส และมีผู้บริหารกระทรวงวัฒนธรรม ข้าราชการ คณะครู นักเรียน นิสิต นักศึกษา คนพิการ และพุทธศาสนิกชนเข้าร่วมพิธีในครั้งนี้
วันเทศกาลวันมาฆบูชาเนี่ยเริ่มต้นวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อย ห้าสิบเจ็ด นี่นะครับเป็นการเปิดตัวนะครับเปิดนิทรรศการ ห้องจริยศึกษานะครับความจริงวันเพ็ญเดือนสามเนี่ยจะตรงกับวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับของการเปิดตัวในครั้งนี้ก็จะมี กิจกรรมหลายกิจกรรมนะครับ ตั้งแต่กิจกรรมบรรยายธรรมะกิจกรรมนิทรรศการลานธรรมลานพิถีไทยซึ่งเกี่ยวกับปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงแล้วก็กิจกรรมธรรมะสู่คนทั้งมวลหรือกิจกรรมธรรมะสู่คนพิการนะครับนอกจากนั้นก็จะมีเส้นทางนะครับเขาเรียกว่าเส้นทางบุญไหว้พระเก้าวัดซึ่งจะมีทั้งส่วนกลางและส่วนภูมิภาคนะครับงานในวันนี้ก็ต้องการเชิญชวนท่านพุทธศาสนิกชนทั่วไปนะครับได้มีโอกาสมาร่วมกิจกรรมที่มณฑลพิธีท้องสนามหลวงนะครับก็มีกิจกรรมรองรับมากมายนะครับผมเชื่อว่าในวันมาฆบูชาเราจะเห็นภาพของน้องๆเยาวชนไปปฏิบัติธรรม ไปไหว้พระนะครับไปเจริญจิตภาวนา
นอกจากนี้พระพรหมวชิรญาณท่านได้กล่าวว่าการเปิดศูนย์จริยศึกษาเป็นการเปิดโอกาสและอำนวยประโยชน์ให้แก่เด็กเยาวชนและประชาชนทั่วไปในการศึกษาความรู้หลักธรรมคำสอนทางพระพุทธศาสนา พร้อมกันนี้ท่านได้มอบเกียรติบัตรให้กับหน่วยงานที่สนับสนุนในการดำเนินงานครั้งนี้จำนวน สามสิบสี่ องค์กร
เนื่องในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ เป็นวันมาฆบูชา ในฐานะที่เราเป็นชาวพุทธ ขอเชิญทุกท่านร่วมเข้าวัดทำบุญ และอย่าลืมไปเวียนเทียนกันนะคะ
โดยภายในงานได้เปิดนิทรรศการลานธรรมลานวิถีไทย ศูนย์การเรียนรู้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และเปิดกิจกรรมไหว้พระเก้าวัด ในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนานี้ กรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรม จึงได้จัดกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาระหว่างวันที่ สิบถึงสิบสี่ กุมภาพันธ์นี้ โดยในส่วนกลางณมณฑลพิธีท้องสนามหลวง วัดปากน้ำภาษีเจริญ วัดยานาวา วัดไตรมิตรวิทยาราม วัดสระเกศ วัดปทุมวนาราม และ ห้าสิบ เขตในกรุงเทพมหานคร ในส่วนภูมิภาคโดยความร่วมมือของคณะสงฆ์ องค์กร เครือข่ายทางพระพุทธศาสนา หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และสำนักงานวัฒนธรรมทั่วประเทศ และในโอกาสนี้นะคะ จึงขอเรียนเชิญพุทธศาสนิกชนทุกท่าน ร่วมแสดงพลังเพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนา ด้วยการประพฤติปฏิบัติตามหลักโอวาทปาติโมกข์ คือทำดีละชั่ว ทำจิตใจให้บริสุทธิ์ แต่งกายด้วยชุดสีขาว เข้าวัดปฏิบัติธรรม ฟังธรรม สวดมนต์ไหว้พระ และร่วมเวียนเทียน ร่วมกิจกรรมทางพระพุทธศาสนา เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา และเพื่อความสงบสุขของตนเอง ครอบครัว และสังคม อยู่ใกล้วัดไหนไปวัดนั้นนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
วันมาฆบูชาปีนี้ มาเข้าวัดปฏิบัติธรรมกันนะคะ สาธุ สาธุ สาธุ
พุทธศาสนิกชนในจังหวัดนครราชสีมาและจังหวัดใกล้เคียงได้ร่วมพิธีตักบาตรพระ หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยห้าสิบเจ็ด รูป เพื่อส่งกำลังใจช่วยเหลือพุทธบุตร สามร้อยยี่สิบสาม วัด สี่ จังหวัดภาคใต้ค่ะ สำหรับพิธีตักบาตรพระ หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยห้าสิบเจ็ด รูปในครั้งนี้ได้จัดขึ้นณถนนจอมพล อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา โดยได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณพระราชวิมลโมลี รองเจ้าคณะจังหวัดนครราชสีมาเป็นประธานสงฆ์ได้รับเกียรติจากดรวินัยบัวประดิษฐ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาเป็นประธานฝ่ายฆราวาส ซึ่งการตักบาตรครั้งนี้พุทธศาสนิกชนได้แสดงตนเป็นพุทธมามกะ เพื่อแสดงถึงความเป็นชาวพุทธอย่างแท้จริง สำหรับการจัดตักบาตรครั้งนี้เพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชาแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า รักษาวัฒนธรรมชาวพุทธให้เข้มแข็ง ฟื้นฟูศีลธรรมโลก ส่งกำลังใจช่วยเหลือพุทธบุตร สามร้อยยี่สิบสาม วัด รวมทั้งชาวไทยพุทธในพื้นที่ สี่ จังหวัดชายแดนภาคใต้ ตามโครงการตักบาตรพระ สอง ล้านรูป เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทุกวัดทั่วไทย โดยดำริของพระเดชพระคุณพระเทพยานมหามุนี หลวงพ่อธรรมชโย เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายซึ่งการจัดตักบาตรครั้งนี้เป็นการจัดขึ้นต่อเนื่องเป็นปีที่ สาม และฉลองครบรอบ สามร้อยห้าสิบเจ็ด ปีเมืองโคราช โดยได้รับความร่วมมือและการสนับสนุนเป็นอย่างดีจากคณะสงฆ์ในจังหวัดนครราชสีมา ตลอดจนหน่วยงานภาครัฐและเอกชน นอกจากนี้โครงการตักบาตรยังได้จัดเป็นประเพณีประจำปีของจังหวัดนครราชสีมาด้วย
ที่เห็นพระจำนวนมาก แม้ว่าจะเห็นแล้วเห็นอีก เห็นทุกครั้งก็ปลื้มทุกครั้งนะคะ ในผ้ากาสาวพัสที่ผิวสวายไปทั่วเนี่ยค่ะ มีความสุขมาก นี่ก็จะทำให้ชาวพุทธทั้งหลายตื่นตัวนะคะ เอ่อ ตื่นตัวในพระพุทธศาสนาของเรา เพราะว่าการทำความดีเนี่ยสามารถติดต่อกันได้ ปีนี้เป็นปีที่โคราชครบ สามร้อยห้าสิบเจ็ด ปีตั้งมานะคะ ก็เป็นโอกาสที่ดีที่ได้ฉลองไปพร้อมๆกัน ฉลองด้วยการทำบุญนะคะ ก็บุญกุศลก็จะได้ทับทวีมากยิ่งยิ่งขึ้นไป ให้ชาวพุทธทุกคนตื่นตัวตื่นใจ
ดีใจมากค่ะ สิ่งที่เราได้เหนื่อยมาเนาะสองเดือนเต็มๆ วันนี้รู้สึกปลื้มมากค่ะ เห็นคนเยอะเยอะพระก็เยอะมากเลย ทุกสายเต็มไปหมดนะคะ จังหวัดอื่นๆนะคะที่คิดอยากจะจัดนะคะจัดเถอะค่ะ จัดแบบเป็นหมื่นหลายๆหมื่นเหมือนโคราชนะคะ เดี๋ยวโคราชคราวหน้าจัดเยอะกว่าเก่าไหม <laughs> นะคะน้องๆทุกคนก็อยากจัดอีก เราอยากจะทำเป็นประเพณีเลยนะคะ ประเพณีการตักบาตรที่โคราช
สิ่งที่เราได้นะคะ เราไม่ไม่ได้แค่ด้านทางด้านจิตใจนะคะ เรายังได้บุญกุศลที่จะช่วยช่วยไปสู่สี่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้าวสารอาหารแห้งปัจจัยหรือกำลังใจนะคะ ของเราเราเราก็ขอให้ ชาวคณะจัดงานนะคะ ขอจัดงานได้อย่างนี้ทุกๆปีนะคะ เป็นปีละหลายๆครั้งก็จะดีมากเลยค่ะ
ขอร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกันนะครับ
ขอร่วมอนุโมทนาบุญด้วยนะคะ
รู้สึกปลื้มใจมากค่ะ ที่วันนี้พวกเราทั้งกลุ่มนี้ทั้งทีมได้มาร่วมตักบาตรที่โคราชนะคะทางโลกเขาวุ่นวายกันยังไงก็แล้วแต่แต่พระเดชพระคุณหลวงพ่อของเราก็หาโอกาสให้ลูกๆทุกคนเนี่ยได้มาทำอะไรที่มันปลื้มใจแล้วก็ชื่นใจแล้วก็เบิกบานแล้วก็ยิ้มกันอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นโลกมันจะเปลี่ยนก็เพราะพวกเรานี่แหละเพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนยิ้มเอาไว้นะคะ
วัดพระธรรมกายนครซิดนีย์ประเทศออสเตรเลียนะคะ ได้จัดโครงการอุปสมบทหมู่และบรรพชาสามเณรภาคพื้นโอเชียเนียค่ะ เมื่อเร็วๆนี้ณวัดพระธรรมกายนครซิดนีย์ประเทศออสเตรเลียได้จัดโครงการอุปสมบทหมู่และบรรพชาสามเณรภาคพื้นโอเชียเนีย ซึ่งเป็นโครงการที่จัดขึ้นโดยดำริของพระครูวิเทศสุธรรมยาน สุธรรมสุธรรมโม พระธรรมทูตภาคพื้นโอเชียเนีย และประธานสภาองค์กรชาวพุทธแห่งสหพันธรัฐออสเตรเลียจัดเพื่อน้อมถวายเป็นพระกุศลแด่สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก และสมเด็จพระพุทธาจารย์เกี่ยวอุปเสโน อดีตเจ้าอาวาสวัดสระเกศราชวรมหาวิหาร และเพื่อบูชาธรรมแด่พระเทพยานมหามุนี เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย เนื่องในวาระอายุวัฒนมงคล เจ็ดสิบ ปี โดยได้เริ่มอบรมตั้งแต่วันที่ ห้า ถึง ยี่สิบหก มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ วัดพระธรรมกายนครซิดนีย์ ประเทศออสเตรเลีย ซึ่งนับเป็นครั้งประวัติศาสตร์ที่ไม่เคยมีปรากฏในภาคพื้นโอเชียเนีย โดยเฉพาะที่ประเทศออสเตรเลีย โดยมีผู้เข้าอบรมทั้งสิ้น เจ็ดสิบสาม รูป ซึ่งทุกรูปได้ศึกษาศีลธรรมความดีงาม โดยอาศัยธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และได้เรียนรู้หลักการทำทาน รักษาศีล เจริญภาวนา และได้รับการอบรมความดีสากล นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมธรรมยาตรา เพื่อเรียนรู้วัฒนธรรมชาวพุทธ ความมีวินัย เคารพ อดทน และกิจกรรมบิณฑบาต ย่านชุมชนไทยทาวน์ ในเมืองซิดนีย์อีกด้วย ซึ่งหลังจากจบโครงการ ทุกท่านต่างประทับใจกับทุกๆกิจกรรมเป็นอย่างยิ่งค่ะ
เราไปร่วมรับชมและอนุโมทนาบุญกับศูนย์สาขาในต่างประเทศกันบ้างนะคะ ซึ่งศูนย์สาขาแต่ละประเทศก็ได้จัดกิจกรรมงานบุญกันมาอย่างตลอดต่อเนื่องเลยทีเดียว ในวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปรับชมภาพกิจกรรมงานบุญของศูนย์ในโซนอเมริกา ที่วัดพระธรรมกายนิวเจอร์ซีย์ประเทศสหรัฐอเมริกา และศูนย์ในโซนยุโรปนะคะ ที่วัดพระธรรมกายแฟรงก์เฟิร์ตประเทศเยอรมนี ติดตามได้ใน World News ค่ะ
วัดพระธรรมกายนิวเจอร์ซีย์ได้จัดพิธีถวายโคมมาฆประทีปโดยภาคเช้าพระอาจารย์ได้นำสาธุชนปฏิบัติธรรมก่อนที่จะประกอบพิธีอาราธนาศีลและกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานโดยมีกัลยาณมิตรวาสินีอายุสุขเป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวายจากนั้นทุกท่านได้ร่วมกันตักบาตรและถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ ส่วนภาคบ่ายพระอาจารย์ได้นำอธิษฐานจิตปล่อยสัตว์ปล่อยปลาให้ชีวิตสัตว์เป็นทานจากนั้นเป็นพิธีถวายโคมมาฆประทีปเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาในวันมาฆบูชาโดยมีกัลยาณมิตรทวีลาภศรีโกมลเป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวาย และในโอกาสนี้พระอาจารย์ได้แสดงธรรมะเพื่อเป็นแนวทางในการประพฤติปฏิบัติตนในทางที่ถูกต้องก่อนที่จะได้รับบุญประกอบโคมมาฆประทีปและทำความดีสากลร่วมกันด้วยความปลื้มปิติในบุญกันทุกคน ด้านกลุ่มกัลยาณมิตรเมืองโคฟแลนด์ประเทศเยอรมนีได้จัดปฏิบัติธรรมซึ่งครั้งนี้ได้จัดต่อเนื่องเป็นครั้งที่ หกสิบสอง เป็นปีที่ เจ็ด โดยมีกัลยาณมิตรอัมพรวันเทอร์ได้นิมนต์พระอาจารย์จากวัดพระธรรมกายแฟรงก์เฟิร์ตมาเป็นเนื้อนาบุญโดยพระอาจารย์นำบูชาพระรัตนตรัยปฏิบัติธรรมก่อนที่จะประกอบพิธีอาราธนาศีลและถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานโดยมีกัลยาณมิตรอัมพรวันเทอร์และกัลยาณมิตรธิยาพรคิสเลาเป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวายส่วนภาคบ่ายเริ่มด้วยการปฏิบัติธรรมกลั่นใจใสๆก่อนที่จะประกอบพิธีทอดผ้าป่าสามัคคีโดยมีกัลยาณมิตรอัมพรวันเทอร์และกัลยาณมิตรมายารัศมีสายจันทร์นำกล่าวคำถวายพิธีถวายกองทุนคิลานะเภสัชมีกัลยาณมิตรนิรันดรไมเยอร์และกัลยาณมิตรมาลีเฟรเชอร์นำกล่าวคำถวายพิธีถวายทองคำเพื่อหล่อรูปเหมือนคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงองค์ที่สองมีกัลยาณมิตรอัมพรวันเทอร์และกัลยาณมิตรสำรองดาวเป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวายจากนั้นทุกท่านได้ร่วมกันถวายปัจจัยไทยธรรมกองทุนต่างๆและรับฟังธรรมจากพระอาจารย์เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างบารมีต่อไป
ปิดท้ายกันที่ข่าวประชาสัมพันธ์นะคะ เรียนเชิญทุกท่านร่วมเป็นส่วนหนึ่งในประวัติศาสตร์ริ้วขบวนอัญเชิญโล่พระราชทานนะคะ เนื่องในวันมาฆบูชาค่ะ ณ วัดพระธรรมกายในวันศุกร์ที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้นะคะ โดยจะต้องมีคุณสมบัติดังนี้ เป็นชายจริงหญิงแท้อายุ สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด ปี ท่านชายจะต้องมีส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร ผมสั้นไม่ไว้หนวดเครา ส่วนท่านหญิงนะคะ ต้องมีส่วนสูง หนึ่งร้อยห้าสิบห้าถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตร ไม่ทำสีผม สามารถรวบผมได้ และเป็นที่ตั้งแห่งศรัทธาค่ะ ท่านใดสนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สอง ศูนย์ ศูนย์ หก หก และ ศูนย์ แปด เจ็ด หก เจ็ด หนึ่ง เก้า ห้า แปด ศูนย์ ค่ะ
และทั้งหมดคือข่าวสารความเคลื่อนไหวในแวดวงพระพุทธศาสนาและกัลยาณมิตรที่เรามาฝากคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ถ้าท่านใดพลาดรับชมสามารถติดตามรับชมย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ที วี DMC News ค่ะ หรือว่าท่านใดจะส่งข่าวมาให้เราได้ประชาสัมพันธ์นะคะ ก็สามารถส่งมาได้ที่ ที วี DMC News แอท จีเมล ดอท คอม ค่ะ วันนี้คุณกนิกาอยู่ศรีและดิฉันพัชราสวัสดิเวทินพร้อมด้วยทีมข่าว DMC News ต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ